สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักฮักแพงสุขทุกคนพี่น้อง มี Wi-Fi อินเทอร์เน็ตให้เพียบพร้อมพี่น้องเอ้ย ฮอดห้องพักอยู่โคราชนะพี่น้อง พักอยู่ซีคิวพี่น้องเอ้ย เป็นห้องเตียงคู่ คืนละ 500 บาท มีหม่องให้นั่งเล่นพร้อมพี่น้อง ห้องนั่งเล่นแล้วก็มีน้ำร้อนให้พร้อมนี่นะ โอ้ห้องนั่งเล่นกินข้าวได้สบายเลย นี่มี ห้องมัน นั่งกินข้าวนั่งเล่นสบายเลยพี่น้องเอ้ย ทางหน้าก็เป็นถนนใหญ่ เขาเจ้าปลูกต้นกล้วยถ้ามืดหลายพี่น้องเอ้ย นี่ห้องหมองหมู่เฮาอยู่ เทิงอาคารนี่มีสองห้อง เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ช่วย <laughs> เออ เอาเข้ามาเบิ่งพี่น้อง ง่ายๆโอ้ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อันนั้นนอนบ่ครับ คุณแม่เมียบ่
สบายดีพี่น้องไปหิวนอนอยู่นอน
หิวนอนเด้อ แอร์เย็นอยู่บ่แอร์นะ ไปลูกหลานเข้าไปนอนโทรทัศน์โอ้มีโทรทัศน์ให้ เครื่องหนึ่งพี่น้อง โทรทัศน์52 นิ้วเครื่องหนึ่งให้เบิ่งพร้อม เบิ่งผู้ใส่ Wi-Fi ไหม <laughs> อันนั้นกำลังใส่ Wi-Fi นะครับผม อันนี้ลีนอนใส่อันหน้านอนเดี๋ยวบ่
บ่เอาสินอนล่าง
บ่ให้ลูกให้หน้านอนล่างให้ลีนอนเด้อหันก็ได้
เจ้าบ่มีปลั๊กเสียบ
เออ
เจ้าน่ะก็ต้องนอนนั่น
อันคุณน้ามีปลั๊กอยู่แล้ว เอาปลั๊กมาด้วย
มีแต่แม่ประตูนะ
โอ้ หรือนี่ลีสินอนตาราง
เขาสินอนตาราง
โอเคโอเค
เจ้านอนสบาย
เออเบยเจ้านอนสบาย ห้องน้ำแม่หมอนเข้าห้องน้ำอยู่ ห้องกาขึ้นละ500เนาะเตียงคู่สบายสบายแล้วสิปรับแอร์เพิ่นก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้หนาวบ่เพชรเว้าสะบัดเลยพี่น้อง ตื่นมาบ่เพชรก็อยากเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง นอนนี่ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ จักมันรีสอร์ทชื่อว่าอิหยังบ่เพชรก็บ่ได้อ่าน อันเลี้ยวเห็นป้ายเพิ่นเขียนว่ารีสอร์ทก็เลี้ยวเข้ามาเลย อยู่ กำลังเข้าสระบุรีพี่น้องออกจากโคราชมานิดนึง เส้นทางกำลังที่เข้าสระบุรี ระบบปลอดภัยมีกล้องวงจรรอบบ้านพี่น้องเห็นปะกล้องวงจรเพิ่นรอบเฮียนเลยดีดีคืนละ500กว่าบาท เป็นเตียงคู่พี่น้องเลย บรรยากาศนะพี่น้องบ่เป็นไทยให้พี่น้องเบิ่งหนาวหลายจนเสียงสั่นพี่น้อง นี่บรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นรีสอร์ทเป็นเฮียนไผเฮียนมันเลย ให้เป็นหลังไผหลังมันเลย อันนี้ครับมันออกดอกมาคือสิงาม ดอกจำปาเนาะเบิ่งพุ่นน่ะกว้างใหญ่ มีหลุม บ่อปลาบ่นี่หรือหลุมอิหยังของเพิ่นนี่ ไว้ให้ลูกค้าชมพร้อมนั่นเส้นทางเข้ามาทางพุ่น อันนั้นก็ถนนใหญ่เห็นบ่ เหลียวเบิ่งอยู่ทางนอกคือว่ามันสิน้อยเด้ มันเข้ามาโอ้ใหญ่คัก นี่อีกสองหลังอันนี้ลูกค้าก็ออกไปหมดแล้ว อันนี้ลูกค้าก็ออกไปก่อนนี่มันมีกล้องวงจรมีหยังหมด มีประมาณ5-6หลังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นเฮ็ดแบบบรรยากาศแบบเป็นเรือนเลยเด้ สุดยอดแต่เราอยู่หลังเลียงนี่ ลิลลี่กำลังเฮ็ดหยังบุพุ่นน่ะ ย่างเข้ามาก็มีต้นกล้วย กล้วยอยู่หน้าเรือน แบบก็ยังบ่แม่นรีสอร์ทก็ยังแม่นเรือนคนนี่ นี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งเบิ่งป้าบ่นี่ ทางพุ่นเฮ็ดหยังน้อทางพุ่น
จ้า
<laughs> นอนดีบ่ล่ะ
นอนดีจ้า
เออลิลลี่เพิ่นมี Wi-Fi พร้อมเด้อล่ะเจ้าเล่นได้เลย
กล้องพร้อม
เออกล้องรอบเรือนเลยเนาะ คืนนี้นอนหลับดีแล้วมันน่ะพุ่นอีกหลังหนึ่งพี่น้อง
ตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้ค่ะ6 โมง
<laughs> เออ มันสถานที่แบบเฮาบ่คันลึงเนาะ ตื่นแต่ไว คู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นสิมาให้เบิ่งบรรยากาศทางนี้เพิ่นล้างแล้วเพิ่นก็ใหม่เด้พี่น้องนะ ตั้งแต่ซื้อมาฮอก็ล้างสองเที่ยพี่น้อง <laughs> นี่บรรยากาศทางนี้ กล้องวงจรมันให้รอบเรือน อันนี้ก็ ต้นไม้มันปลูกไว้ข้างอันนี้เลย ให้ลูกค้าได้รับชมทางข้างเคียงหัวมีแต่ยอดกฐินพี่น้องเอ้ย ยอดกฐินเป็นป่าเลย ลงไปก็เป็นสวนเป็นไร่เป็นนาทางพุ่นน่ะ นี่ทางเข้ามา นั่นก็อีกหลังหนึ่งพี่น้องอันนี้ทางเข้ามา เขาก็เลียนเข้ามาจากถนนใหญ่เลียนมาเลียนมาเขาก็ออกมานี่เลย ถ้าแม่นผู้ใดมากันกางเต็นท์นอนหรือว่า แคมปิ้งนี่ก็ ริมอันนี้สุดยอดเลยมันต้องเอาโต๊ะเอาตั้งเอาหยังมาเฮ็ดในอยู่เนาะกินเฮ็ดดังไฟกันนี่ คักขนาดเลยมันเนาะ เอาวันนี้ลิลลี่จะพาชมห้องนะลิลลี่เนาะ
ห้องคือแบบคือว่าคือเวอร์แท้
เอา <laughs> น้องพี่น้อง
เออ
เบิ่ง
โทรศัพท์
ห้องนอนก็แบบ
จอแบน
เออ โทรทัศน์กับจอแบนหมดเลยพี่น้องนะ
ห้องข้างๆนี่
ไอ้ห้องข้างๆพี่น้อง ตู้เย็น สองห้องติดกัน
คือกันกับห้องตัวนั้น
คือกันเนาะอันนี้มันเป็นหลังเดียวเด้อพี่น้อง
เป็นหลังเดียว
เออเป็นหลังเดียวแล้วมันนี่
เรือนหลังหนึ่งเลย
เออคือเฮียนหลังหนึ่งเลยเอาไว้ให้เบิ่ง
ประจำวัน
แม่นเพิ่นก็มีตู้เย็นทีวีโต๊ะตั้ง แอร์บักใหญ่
แอร์เขาให้ขัด
แม่น
ห้องนั่นอีกเลย
<laughs> แต่ว่าเฮา อันเฮานี่มันเป็นเฮียนหลังเดียวกันใช่ไหมพี่น้อง อันนี้บ่าวเวทก็เลยให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่
กดปุ่มกดแอร์เหมือนกันให้อัตโนมัติคุณนะตอนนั้นมีแต่ปุ่มเดียวไง
เออแม่น <laughs> เออ ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮียนหลังนี้เพิ่นมีสองห้อง
เออ
เอาเวทเลยให้เบิ่งว่า
ห้องนี้รู้กว่าห้องนั้น
แม่น บัดนี้มันบ่มีคนพี่น้องเพิ่นเลยเปิดห้องไว้จังซี่เขาก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแม่นหามีผู้ใดอยากมานอนพี่น้องเลย ทางเฮาในห้องนี้บัดนี้พี่น้อง
เอาที่สุดน้ำห้อง
แสดงว่า
ซ้ายนะคนขา
อ๋อแสดงว่าคันผู้ใดอยากเหมา ก็มาครอบครัวใหญ่ก็คืนละพันเนาะล่ะเนาะ
แม่
สองห้องคืนละพันเลยพี่น้อง เออ นี่คันผู้ใดมาเรา อัน ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวคือว่าล่ะก็มีแต่เฮาอยู่เนาะเฮียนหลังนี้ นี่พี่น้องอันนี้เฮาอยู่ห้องนี้แต่ห้องนี้เราเปิดไว้ เพราะว่ามันบ่มีคนอยู่เอาเวียก็เลยถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกว่า ห้องเพิ่นดีจังไดกันนะ ก่อนเฮาสิเข้ามาเวทขออนุญาตเพิ่นแล้วว่า เฮาคนเฮ็ด YouTube มาขอรีวิวถ่ายแหน่เนาะล่ะเนาะเพิ่นก็ว่าจัดไปเลย <laughs> โอเคพี่น้องขอบคุณครับนี่มีแอร์กล้องวงจรนี่รอบเฮียนเลยเด้พี่น้อง อันนี้ก็กล้องวงจรนี่เนาะลิลลี่เนาะเออมีอันหมด2ตัว3ตัวพี่น้องโอเค พี่น้องบ้านเขามาในห้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่อาบน้ำมาเด้อพี่น้อง
อาบน้ำเรียบร้อย
ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแต่มื้อนี้อากาศหนาวนะแม่เนาะ อากาศหนาวเด้อพี่น้อง
อากาศเย็นแต่เช้า
แม่น อันแม่ก็รู้นะผมก็ตื่น อันนี้อาบน้ำ เอ้คนหน่อยเป็นไดคนหน่อยแข็งแรงว่านะ ว่านมองดูพี่น้องขาวว่านโอ้ยจะมันอาดเนาะ <laughs> เออ
ปากกระเดะ
ตื่นมามันก็เปิดโทรทัศน์โลดเพิ่นน่ะ ห้องกันที่ละพี่น้องกับบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็ธรรมดา
มาดึก
เป็นเฮียนหลังหนึ่งติดกันเฮียนหลังนี้มีแต่หมู่เฮาอยู่
แม่ตัดเล็บให้ ตัดเล็บก่อนมาตัดเล็บก่อน ดึกแล้วมาก็ได้
<laughs> แม่นแม่นมีแต่หมู่เฮาอยู่
อืม
อันนั้นมีห้องอันน้ำร้อนน้ำหยังให้หมดแล้วเนาะแม่เนาะคนตู้เย็นห้องนั้นพี่น้องมันเลี้ยงเออเฮอ มีแอร์มีหยังให้หมดครบเรียบร้อย เอาให้แม่ตาเรียบให้บ่
ตัดออกเล็บค่ะตัดนะมันไม่ให้ตัด
เอ อ บรรยากาศข้างนอกนี่ดีที่แม่ย่างไปไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งรถสวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังจากบ่เพชรไป ไทยห้องให้เบิ่งแล้วก็ แม่เราอาบน้ำแล้วแต่บ่เพชรคันได้อาบเด้อพี่น้องตื่นเอามาขอโทษสุดเก่าอยู่
เออ
คุณแม่นี่อาบแล้วตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อนอื่นหมดต้องอาบน้ำเรียบร้อย
เออ คนสะอาดสะอ้าน
นอนน่ะ
บ่เพชรก็สิมา ขอบคุณผู้สนับสนุนเฮาเนาะพี่น้อง อย่างเป็นทางการนะแม่เนาะ คันได้เว้าอย่างเป็นทางการอยู่พี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวของอีแม่เราจะขอบคุณเราเองเนาะ
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีสองท่าน ว่าในหลังจากเฮาไลฟ์สดไปพี่น้องก็เห็นเนาะ แต่ว่าเฮาคันได้ขอบคุณเพิ่นอย่างเป็นทางการ ขอบคุณเด้อเย้ย
อืม
กับน้องสาวผู้ใหญ่ใจดีเฮา ขอให้เพิ่นร่ำรวย เฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้ร่ำรวย ให้สวยกว่าเก่า เฮ็ดหยังให้รวยกว่าเก่า
ขอบใจหลายๆให้หลายๆกว่าเก่า
ได้มาส่ำนี้ให้ได้หลายกว่าเก่า แม่น คนแรกเนี่ยเพิ่นโอน
อืม
2,000 บาทเนาะ
อืม
คนที่สองมันโอนมา 10,000 บาท เพิ่นก็ให้ค่าเดินทาง ค่าอยู่ ค่ากิน ค่านอน ค่าหยังนี่ล่ะพี่น้องนะแม่เนาะ ทุกสิ่งอย่างชีวิตประจำวันคนเฮาเนี่ยนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงพี่น้อง
อืม
เฮาไลฟ์สดอยู่
อืม
ถ้าผู้ใดเพิ่นสิเว้าแงะหูแงะหางเฮาเยาะแยะกันแนวใดว่าทิปก็เรื่องของเพิ่นเนาะแม่เนาะ
อืม10,000 บาทก็ให้มนต์
แม่น
5,000 ให้แม่มน 5,000
แม่นให้แม่มอน 5,000
อยากหยังก็ซื้อกินเด้อเพิ่นบอก
เป็น จัก
ลูกสาวข่อยทางกรุงเทพ
ผู้เพิ่นเคยให้แว่นตาเฮาล่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
ผู้เพิ่นเคยให้ส่งให้ตลอดประจำล่ะพี่น้อง
ผู้เคยให้แว่นตากับผู้เคยให้นี่แหละนี่
กับแว่น
นี่ก็แว่นนี่ยังอยู่นี่
ผู้มัน
ไปหายไปไส
<laughs> เออก็ได้ขายกินเนาะ
เออ
เออ เนาะพี่น้องกันขอบคุณหลายๆ
ไปเจอเลย
แล้วก็ FC ที่น่ารักของเฮาที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจทุกท่าน บ่ว่าจะผู้ที่ให้หรือบ่ให้เพิ่นรับชมคลิปให้ก็ขอบคุณทุกคนนะแม่เนาะ
เพิ่นก็ฮักบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มเบิ่งตลอด
แม่น แม่น เป็นกำลังใจ
เบิ่งแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเบิ่งตลอด
มีผู้สร้างก็มีผู้ฮักพี่น้องเลย
บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่ม
มื้อนี้ก็สิมีโครงการก็สิพาแม่ก็นี่ล่ะก็การเฮามาแต่อันมื้อวานนี่มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่รีบเร่งตัวเองก็
อืมมันเมื่อย
ไปเฮาก็เมื่อยเฮาก็นอนเฮาก็พักไว้นำทางถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งฝากบรรยากาศระหว่างทางแม่แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งเฮ็ดพอหยังมีกิจกรรมหยังนะแม่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม อืม